ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
วันนี้มาเก็บตกภาพน่ารักน่ารักของครูและศิษย์คู่บุญ แห่งบ้านโตเกียวมิวสิค ครูชินจังและน้องซีแกรมกันเด้อพี่น้อง
ดอกแค่ที่อายเลือกค่ะ
ผลงานเพลงดอกแค่ที่อายลืมครับผม
ละจังว่าเปิดผ่ากลาง ละจังว่าเปิดผ่ากลางมันอุกอ่างทางให้ไปเห็น ละคิดถึงใครคนคอยที่ต้อยอายแล้วเด้พี่ละคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อตั้งมาลำ ให้คิดน้ำแต่ทางอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า ละคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา ละตั้งใจมานะเพื่อหักหรือว่ามา แก่ลวงหลอก
ลุกขึ้นมาโยมาหยอดน้ำกันได้อีแม่เด้อ
โอ้ยเด็กไอ้เหลียวบังฟ้าแม่ข้าคอยตังเหลียวบังฟ้าแม่ข้าคอยตังที่แต่น้ำทางไอ้ผู้เคยได้หอนเคียงคนปะเกียงเคียงบ่หนาฟังคำสารมาวันอ่อนอ่อนเที่ยวมาต่อยมาอ่อยละมาลำเที่ยวมาต่อยมาอ่อยละมาลำคิดแต่คำพี่ว่าโอ้ยแรงเศร้าบ่ลืมเสียงเติมเติมละคนตามเป็นแถวเดี๋ยวบังแววสายตาเขาคนเคยคนในโทมาไกลคนเคยคนในโทมาไกลก็เดี๋ยวนี้หายมีจ้อยไปแล้วบอกมาสัญญาคงเป็นแค่ลมปากใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าของหายังจำทุกคำที่บอกบอกคิดว่าตีมาหลอกก็ยังมาหลอกในตา หมดคำว่าแล้วก็มาเป็นเปลี่ยนมาหลอกให้ลงภาพเอียงตัวเหรียญเขาพิจามาสิบก็มาเติมน้ำตาสิบก็มาเติมน้ำตาเติมด้วยทางกลางน้ำตา แค่เจ้ากับตาเขาไปเกิดแค่เจ้ากับตาเขาไปเกิดเมื่อมาไกลเราไอ้บ่มาเกิดกูสักแค่กันมาอย่าได้ห่างเมื่อนี้เรียกว่าเป็นวิธีบอกลาอายใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละสังมาไล่ลงสองใจเอ้ยใจละสังมาไล่ลงสองลืมไปหลงคนน้องละลืมน้องผู้คอย ใจลอยไปกับสายลมผู้หวนคือลมพัดทวนบอกเอาคนไกลคำว่าแท้ที่ไอเคยห่วงหามาที่มาลืมสัญญาปล่อยป่าละอะไรบอกก็ได้บ่สนใจ บอกก็ได้บ่สนใจดอกไปที่น้องไปคนเดียวเศร้ารวย คนผู้ดักน้ำตาแม่หงหน่วยคนผู้ดักน้ำตาแม่หงหน่วยพอคนด้วยอายองมาลืมน้องผู้พลอยมีจอยมาลาปล่อยไงหนีเข้าบ่ตีไปหวานหมองนั้นมันลุมขมไม่ขมขมไอ้ขมแบบบ่ขมเสือขมไอ้ขมแบบบ่ขมเสืออยากก็เพื่อเราอายบ่มาไกลเกียหรือว่าแกงกับน้องพี่คนไกลหรือว่าแกงกับน้องพี่คนไกลน้ำตาไหลสังทังบ่พี่ใจบ่มาพอ บ่าวพี่ชายบ่มาพอ
เอาบัดนี้ให้ลูกไส้ลาไปหาพี่หาน้องทักทายพี่ทักทายน้องครับ ลมวอยวอยแดดอ่อนดอนก็ตะวันตกดิน เราเคยกินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาหล่นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสำคัญแต่วันนี้เราเลยค่าหมดราคาในสายตาเจ้านั้น แก่งเหลืองจานฮักบ่เคยขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแลน้ำใจต่อกัน ตัดสำคัญผู้บ่าวเมืองสารคาม เดี๋ยวขออนุญาตลองเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวบัดเตยล่าจะไปมาเซลฟี่น้ำเด้อแม่เด้อมันสิหลงเนื้อมันจำเนื้อบ่ได้ มองริมน้ำเดือแกงเรื่องจานแต่ท่านน้ำกวางใหญ่มองริมน้ำเดือแกงเรื่องจานแต่ท่านน้ำกวางใหญ่ใจคนปกวางละคือน้ำแข็งเลยควงเขาเยยตัวไอพี่มาคอยเหงาใส่ไว้ผู้เดียวคืออายเป็นคนไพ่พี่ชายพ่อหูอยู่บ่บอกกับหูว่าจบแล้วหักเฮาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลิกจานเคยสาบานน้ำกันนอน้องคนใจหมองได้มาเลยให้มาคือกี่ใส่ใจของอายคักแน่หักหลายคักแท้คนแพ้แฟนเฮา เขากว่ากันดูตะวันตกดินไอ้น้ำตารินบนแก่งเห็นเขากอดกัน อยากพูดหาดสายหลบหนีอายสายตาคู่นั้นเขาฟินดินเนอร์วาดมันแต่เรานั้นกลั้นใจลง แก่งเรื่องจานเข้ามาเรื่องใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาตาบ่ต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มาดังซึมหาดทรายเดียวได้น้อยใจ เชอะเฮ เซลฟี่ขึ้นมาก่อนเด้อแม่เด้อบัดเตยล่าจะคอยเดี๋ยวลูกสิท้ายให้ บอนเคยนัดกันเคียงไก่บอนเคยนัดกันเคียงไก่ให้ได้ล้อควาง พอจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังพอรอคงนา ถึงพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันไม่สัญญาหากไปตามกาลเวลานำพาความหักส่งไป จะพอสอใด อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอ้ายยังคงมา คำสัญญาที่มีต่อกัน มีเจ้าเท่านั้นอ้ายยังบ่ลืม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  แต่เรายืนซึมเมื่อเห็นภาพเธอกับเขา เพียงผู้ยอกเย้าตัวเรานั้นแทบเป็นบ้า ใส่บอกจะรอแต่แล้วทำไมเจ้าลืมสัญญาหลักฐานเห็นเต็มสองตาบุกลาแล้วคนลายใจ สัญญาไว้สิบ่มีไผมาไก่แฟนดีคำเจ้าต่อพี่เคยบอกต่อกันให้สุขแม่นที่ห่างกันไกลให้รักษาตัวเองแทนอายตั้งใจสร้างอาวรณ์น้ำแฟนพี่แม่นดีมูจะโทษก็เบาว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ร้องไห้แทบบอกว่าเจ้ามาบอกว่าเลิกกันสายแต่วันจูบมือวันจูบมือในหัวใจ อยากให้ไอ้มาเพื่อบอกลาสั่งขอสมัยหากเจ้าแพ้อายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไป สิบอกมีไผให้มันเสียเวลา ประเภทยืนรอวิชานะตกมาแล้วนะ สิมีไผน้องมาช่วยคอยซับน้ำตาแต่รอสอดีลาน้ำตาก็มาแห้ง พอสอบสิหมุนเวียนเปลี่ยนเมืองพอสอบสิหมุนเวียนเปลี่ยนเมืองมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยมาเอามาสานความหักอันนี้บ่มีใด หอบเจ็บมือมีแต่ความเจ็บช้ำใจแล้วก็พบปานฟ้าฟ้าแรงใจแล้วก็พบปานฟ้าฟ้าแรงฟ้าลงแข็งแข็งแข็งใจอาย แข็งใจอาย เออ ขอบคุณครับ เจ้าเรื่องเขาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าใจบ่ คืออุปสรรค ของความรักที่ต้องให้รอ เอาก็ทอเจ้าเดี๋ยวรอพี่ได้ไหม ทุกอย่างหมดจึง คนจะวุ่นวาย เหลือทนได้ไหม ความหัวใจปวดจริงไหมน้อง มาเห็นจากห่างที่รักเดียวว่าตาทอ เอาก็พอเจ้าเดี๋ยวรอ หัวใจ ได้หรือพอท่านเป็นเจ้าว่าพอที่พอส่ง
ศิษย์ครูคู่นี้เป็นคู่บุญบารมีกันโดยแท้จริง มีน้องซีแกรมก็ต้องมีครูชินจัง ถ้าบ่มีครูชินจังก็คงบ่มีน้องซีแกรมที่ดังในวันนี้เช่นกันค่ะ
โตเกียวมิวสิคครับวันนี้จะมาผัดหอยนะครับ หลังจากกลับบ้านมานะคะอันดับแรกนี่ตำกระพริกกระเทียมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย
ระวังด้วยนะลูก โอเค
เดี๋ยวต้องระวังมันกระเด็น
โอเค รีบคนเดี๋ยวกระเทียมไหม้
ก็ตามนาทีแล้วนะคะ วันนี้ก็
ให้กระเทียมหอมๆก่อน
เลิกจากโรงเรียนแล้วนะคะ ก็มาทำอาหารกินข้าวแลงนะคะ คือผัดหอย พี่น้องผัดหอย
หอยแกะแล้วนะคะ หอยกาบ
จากหอยอย่างหลักพี่น้องเบิ้ง เบิ้งได้ค่ะ
หอยกาบหรือหอยจี๊บจี้
นี่มันใหม่เลยเดนี่
เออ ก็พอแล้ว
แล้วเราก็จะเอาหอยลงนะคะ
เอาหอยลงเลย เบาๆ แล้วก็คน
เดี๋ยวเราต้องรอหอยสุกนะคะค่อยเตรียมปรุง
ๆไม่หอยสุกแล้วล่ะ เอาผักลงเลย คนคนลงพร้อมกันเลย
ผัดหอยอะไรเนี่ย
ผัดหอย หอยจิ๊บจี้บ้านเรา หอยจี้ หอยจี้หรือหอยกาบบ่คนเอิ้นว่าหอยกาบบางทีบ่ อ่า แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่เอา เพราะว่าหอยลวกแล้ว ลวกแล้วแกะแล้ว
อันนี้ก็ น้ำตาล
น้ำตาลช้อน ช้อนหนึ่ง
นี่
เออ ใช่ น้ำตาล
น้ำตาลก็หนึ่งช้อนนะคะ หอมมากฝีมือนักซีแกมหอมอยู่แล้ว อันนี้นะผงชูรสนะครับก็ครึ่งเดียวเนาะ
ชูรส ครึ่งเดียวก็พอไม่ต้องเยอะ
นี่
อูมามิไม่ต้องเยอะ
นี่แล้วก็เดี๋ยว เราค่อยใส่น้ำมันหอย
แล้วก็ใส่ใส่น้ำมันหอยเลยก็ได้ลูก
โอเค เป็นการทำครั้งแรกเลยนะ
เทเทแรงๆเลยนะ มันไม่ออกง่ายหรอก เออ อีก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  เยอะๆเลย โอเค
อันดับแรกที่ทุกคนรอคอยนะคะนี่ผัดเลย
เลย เดี๋ยวเพิ่มไฟอีกหน่อยนึง
อ่ะเพิ่มไฟเลย
เพราะว่าหอยย่าลวกไว้แล้วมันก็เลยแป๊บเดียวก็สุก
เป็นการผัดหอย อันนี้เป็นการทำอาหารครั้งแรกของน้องซีแกรมนะคะ เป็นการทำอย่างอื่นแต่ก่อนทำแต่ไข่เจียว
<laughs>
พี่น้อง น้องซีแกรมเฮ็ดเป็นได้ไข่เจียว
บาดนี้พัดพัดหอยก็เป็นผัดหอยก็เป็นได้บาดนี้
แต่ก่อน เป็น อันนี้คุณย่าของน้องสาวคุณย่าสอนนะคะก็คือคุณย่าสอนนะคะ ไปทุก ไปทุกคนจะเห็นในกลุ่มปิดอยู่แล้วไปดูทุกวันไปไปไปดูใช
ไปเป็นกำลังใจให้น้องทุกทุกร่อบเลย
วันนี้คุณย่าก็ ทำ เอ่อ
คุณย่าทำอะไรคุณย่าจะตำตำบักฮงพี่น้องพี่น้องตำบักฮงกินกับ ลวกดอกหวานพี่น้องค่ะ จะกินสดเหรอ โอ้ย
นี่นะคะเดี๋ยวเอาประมาณเดี๋ยวนี้ยัง
เดี๋ยวมันเออ สุกแล้วน่าจะพอแล้วผ่อนไฟก็โอเคแล้ว ดูหน้าตาค่ะดูหน้าตาเพราะว่าหอยลวกแล
เดี๋ยวจะ ฝีมือน้อง้ซีแกรมนะคะ
ว ฝีมือน้องสีแกมชิมดูซิมันเป็นยังไง นี่ช้อนย่า โอเค
อะไรเต่าเหร
กระเทียมเฉยๆกระเทียมเฉยๆนั่นนะ
ตั้งชื่ออะไรลูกว่ามันกินน้ำรู้สึกเป็นเก่าวะ
ถ้าหวาน
อย่าคุณย่าเลี้ยงเต่านะคะ
ถ้าหวานไม่พอก็เอาหวานเพิ่มอีกหวานไม่พอก็เพิ่มเป็นยังไง
อร่อย เลิศเลย
เลิศเลยใช่ไหมพอเลยใช่ไหมโอเค
อย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูตอนน้องซีแกรมตักเข้าจานนะคะคุณย่าตามมาครับ
โอ้โห
เดี๋ยวน้องซีแกรมจะตำบักหงให้ดูนะครับ แล้วจะมีคุณย่าสอน นี่พี่น้องเบิ้งเอา
น่ากินบ่พี่น้องมาติ
สีมือบ่เคียมนิดนึงเด้อบ่เคย
<laughs> ระวังเด้อลูกระวังหอดหอดหูว่าเจ้าของบ่เคียม
บ่เคียมนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาตักเพิ่มนะครับ
โอเคเดี๋ยวเมนูต่อไปส้มตำค่ะ
ไปกันเลยค่ะ